ขอเราทั้งหลาย ตั้งใจ และเตรียมตัว เพื่อ การปฏิบัติ จิตตภาวนา ที่เราได้กระทำมา ทุกวันทุกวัน เพื่อเพิ่มพูนบุญกุศล เยราศี บารมีของเรา ให้สูงยิ่งขึ้นไป ตามระดับ เราทั้งหลายได้บำเพ็ญมาไม่หยุดยั้ง ถึงแม้ว่ามีกิจการงานภาระจะต้องจัดต้องทำ แต่งาน ปฏิบัติจิตภาวนานี้ เราก็ถือว่าเป็นภาระหน้าที่ของเรา จะต้องทำ เป็นควบคู่กันไป เพราะงานทั้งสองอย่างนี้ ล้วนแต่เป็นงานอำนวยผลให้เกิดความสุขแก่ตัวของเราเองทั้งนั้น เพราะฉะนั้นงานใดก็ตาม ถ้าหากว่า จะให้บังเกิดความสุข แก่ตัวของเราเอง เราก็ไม่ควรจะเสียดายเวลา เราควรจะเสียสละเวลานั้น ตั้งใจทำ ตั้งใจประกอบ ให้ปรากฏมีขึ้น ในตัวของเรา การปฏิบัติจิตภาวนา เป็นการกระทำเพื่อประโยชน์ แก่ตัวของเราโดยเฉพาะ เป็นการบำเพ็ญกุศลอย่างสูง บรรดากุศลทั้งหลาย เพราะการบำเพ็ญอย่างนี้ เป็นการกระทำที่จิตใจของเรา ให้ได้รับ การฝึกการอบรมให้มีความรู้ ความฉลาด ในการรักษาตน เพื่อออกจากเวรออกจากภัย ให้ได้มาซึ่งความสงบสุข เราควรพยายาม ทำด้วยความเชื่อความเลื่อมใส ตั้งสติพินิจพิจารณาระลึกรู้เข้ามาณภายใน ตัวของเรา เราจะกำหนดรู้ส่วนใดส่วนหนึ่ง ที่มีอยู่ในตัวของเรา เป็นเครื่องเพิ่มพูน หรือเป็นเครื่อง ตั้งมั่นแห่ง สติของเรา เรียกว่าสติปัฏฐาน เพื่อสติของเราให้ตั้งมั่น ในความรู้ตัวหรืออยู่ในตัวของเรา จะเป็นรู้ ส่วนกายก็ได้ ในส่วนธรรมก็ได้ ในส่วนจิตก็ได้ รู้ส่วนใดส่วนหนึ่ง เมื่อเราจะระลึก ตั้งสติในส่วนไหน ที่ท่านเรียกไว้กายในกาย มีอยู่หลายอย่างด้วยกัน แม้เราจะระลึกลมเข้าพุทออกโธก็ชื่อว่ากายในกาย เพราะมันมีอยู่ในกายนี้ เราจะระลึกถึง อนิจจังความไม่เที่ยง ของร่างกายอันนี้ก็ชื่อว่าเราพิจารณากายในกาย เราพิจารณาทุกขังสภาวะ ที่ทน ได้โดยยาก ก็ชื่อว่ามีอยู่ในกายนี้เช่นเดียวกัน ถ้าเราระลึกสิ่งใดเราก็พยายามระลึกแต่สิ่งนั้น ทำงานในส่วนนั้น เพื่อให้สติตั้งมั่น จะได้รู้เห็นชัดในธรรมนั้นๆถ้าเราสามารถรู้ชัดในธรรมส่วนใดส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็น ที่ตั้งมั่นคงแล้ว ธรรมส่วนอื่น เมื่อเราอยากจะรู้ต่อไป ก็เป็นของไม่ยากนัก เราจะได้รู้ธรรมต่อไปอีกตามระดับระดับ ขอให้ตั้งตัวได้อันหนึ่งสักอย่างหนึ่งเสียก่อน เพราะฉะนั้นท่านจึงนิยมให้ภาวนาบริกรรม เอาธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่ง เพื่อความตั้งมั่นของสติตั้งมั่นของจิต ตั้งมั่นของกรรมฐาน ไม่ให้เผลอไปตามอารมณ์ ข้างนอก ที่จิตเคยปรุงเคยแต่งเคยน้อมเคยนึกหรือนึกออกไป เพราะจิตนี้ ไม่เคยหยุดนิ่ง ปรุงแต่งอารมณ์อยู่ตลอดเวลา เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็จำเป็นจะต้องอาศัยสติ เข้าไปช่วยถ้าหากว่ามันคิดก็ให้คิดธรรม อันใดอันหนึ่ง ถ้ามันรู้ก็ให้รู้ธรรม ส่วนใดส่วนหนึ่ง เพราะจะมีประโยชน์แก่จิตของ ตัวเอง เพื่อจิตจะได้ รู้สิ่งไหนควร ละสิ่งไหนควรเจริญ สิ่งไหนมีคุณสิ่งไหนมีโทษ สิ่งไหนมาประกอบกับทุกข์สิ่งไหนประกอบกับความสุข ตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา สิ่งที่จะประกอบกับจิตให้ได้ความสุข ก็คือความสงบ เมื่อเราต้องการอบรมจิตใจของเราให้สงบแล้ว เราก็พยายามรวมจะให้มันออกไป ถ้ามันออกไปแล้วมันสงบไม่ได้ จิตสงบนั้นจิตรวมเข้ามาเป็นหนึ่ง มีอารมณ์อันเดียว เมื่อเราต้องการจิตรวมเป็นอารมณ์อันเดียว อันใดเกิดขึ้น นอกนั้น เรามีแต่ละส่วนเดียว เราไม่เก็บเราไม่เอา ให้ผ่านไปผ่านไป เราบริกรรมธรรมะส่วนใดก็ให้มีส่วนนั้น อย่างเดียว เราจะระลึกพุทโธพุทโธก็ให้มีแต่พุทโธส่วนเดียว อย่าเข้าใจว่าระลึกพุทโธอย่างเดียวจะได้ปัญญาจากไหน มันจะรู้อะไรเห็นอะไร ในข้อนี้เราไม่ควร คิด ปรุงแต่งสงสัยเพราะสิ่งเหล่านั้นขัดขวางต่อความสงบ ขัดขวางต่อจิตที่ละเอียดที่จะเข้าไปรู้ธรรมเห็นธรรม ต้องให้มันรวมเป็นหนึ่งให้ละเอียดเสียก่อน เพราะธรรมะ ส่วนที่เป็นเหตุปัจจัยอาศัยให้ทุกข์เกิดนั้น มันมีทั้งหยาบมีทั้งละเอียดปานกลางมีทั้งละเอียด ส่วนหยาบหยาบนั่น ใครๆก็รู้ได้ แต่ เราแก้ไขได้ชั่วคราวถ้ายังปานกลางอย่างละเอียดยังมีอยู่ เพราะสิ่งที่ละเอียดมันจะกลายมาเป็นสิ่งที่ปานกลางสิ่งที่ปานกลางมาแสดงออกมา ให้ละเอียด สิ่งที่ละเอียดนั่นเกิดขึ้นในใจ มีอยู่ในใจ ถ้าหากว่าสติของเราไม่ตั้งมั่นอยู่ในใจแล้ว เราก็จะไม่รู้จักมูลฐาน อันเป็นเหตุให้ทุกข์เกิด เพราะฉะนั้นเราจะรู้จักใจก็ต้องพยายามให้สติ ความระลึก การปฏิบัติ รักษาจิต ให้อยู่ในอารมณ์อันเดียว ให้จิตสงบ เพื่อเกิดความเชื่อความเลื่อมใส จะเป็นความผ่องใสของจิตใจของเรา สิ่งที่มัวหมองจะได้ สงบระงับไป สิ่งที่ผ่องใสจะได้เกิดขึ้น เราจะได้ส่อง มองดูสิ่งที่มีอยู่ในใจนั้นๆอารมณ์อันใด ที่มีอยู่ในใจส่วนไหนส่วนดีส่วนไหนส่วนไม่ดี ส่วนไหนส่วนทุกข์ส่วนไหนส่วนสมุทัย ส่วนไหน ส่วนนิโรธส่วนไหนส่วนมรรคล้วนแต่ ประชุมอยู่ในใจทั้งนั้น ส่วนทุกข์ มันก็มาจาก ใจทั้งนั้น ถ้าใจไม่ทุกข์แล้วไม่มีอะไรทุกข์ ร่างกายนั่น ก็ต้องอาศัยใจ ถ้าไม่มีใจแล้วมันก็อยู่ไม่ได้ แตกสลายไปคนละทิศคนละทาง เหมือนคนไม่มีใจนั่นแหละ เมื่อใจมันสิ้นไปแล้ว ไม่มีลมเดินเข้าออกแล้ว มันก็อืด พองขึ้นทันที ทั้งสีทั้งกลิ่นทั้งทุกส่วนไม่มีประโยชน์ไม่มีคุณค่า กลายเป็นผีที่น่าเกลียดน่าชังไม่มีใครจะเข้าใกล้ได้ เนี่ยเมื่อจิตมันละไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายพิจารณาเห็นสภาพความจริงข้อนี้ จิตจะได้ไม่หลง ไม่อุปทานถือมั่น เป็นอหังการมมังการนี่เป็นเรานี่เป็นของเรานี่เป็นตัวตนของเรา จะถึงเวลานั้นเราจึงรู้จักจึงทิ้งไม่มีประโยชน์ ไม่ใช่เป็นลักษณะของบุคคลผู้มีปัญญา คำว่าปัญญาสามารถจะรู้ เพื่อเป็นเครื่องแก้ไขปกป้องไม่ให้ทุกข์ทับถมจิตใจของเราได้ เวลามัน สายเกินไปเพราะอาศัยความประมาทเวลานั้นจึงรู้เข้าแล้วมันทำอะไรไม่ได้ เราเสียเปรียบนั่นไม่ใช่ลักษณะของคนมีปัญญา เพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระศาสดาจึงสอน ให้เราทั้งหลายพิจารณา ให้เห็นสภาพความเป็นจริงที่มีอยู่ ทุกคน ถึงแม้ว่าจะยังไม่ปรากฏ ในตาในใจธรรมดา เราควรพิจารณาให้เกิดปัญญาให้รู้ทางปัญญา เพราะตาธรรมดานั่นรู้แต่แบบโลกโลกทั่วไป ได้ยินแต่แบบทั่วไป ถ้าเราปฏิบัติฝึกฝนจิตใจให้ฉลาดแล้วย่อมได้รู้ได้เห็นสิ่งที่พิเศษที่โลก เขาไม่รู้เขาไม่เห็น รู้เฉพาะผู้ประพฤติธรรมเห็นเฉพาะผู้ปฏิบัติธรรม เท่านั้น การเห็นประเภทนี้เห็นได้ด้วยอาศัยปัญญา ที่ได้ศึกษาประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระพุทธสาวกอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายแต่สมัยอดีต ผู้ประพฤติปฏิบัติตามแล้วได้รู้ได้เห็น ธรรมอันเป็นความจริง เป็นสิ่งที่ทำให้ บังเกิดศรัทธาความเชื่อมั่น ไม่หวั่นไหว เพราะอาศัยเห็นแจ้งประจักษ์ ในใจของเราเอง ที่บังเกิดขึ้นในตัวของเราเอง ถ้าปรากฏแจ้งประจักษ์เช่นนั้นแล้ว ไม่มีใครจะ หลอกลวงใครได้ เพราะเห็นอยู่มีอยู่เป็นความจริง เราทั้งหลายควรยินดีในการประพฤติปฏิบัติให้เห็นแจ้งชัด ปรากฏขึ้นในใจของเราเอง พระธรรมอันเป็นสวากขาโตที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ดีแล้ว คือดี ที่ให้ผลไม่ได้เลือก ที่เราสามารถปฏิบัติรู้ได้ด้วยตนเอง เห็นได้โดยตนเอง ไม่ได้เชื่อตามกันมา และเป็นธรรมะที่รู้เฉพาะตน ผู้ปฏิบัติไม่รู้ด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ไม่ปฏิบัติ ไม่ได้รู้ไม่ได้เข้าใจแล้วเราจะไปเชื่อตามคำกล่าวคำติคำชมของ ผู้ไม่ได้ปฏิบัตินั้นหาสมควรไม่ เขาติเขาชมตามความคิดความเห็นของเขา ส่วนการติชมของผู้ประพฤติปฏิบัติรู้ธรรมเห็นธรรมแล้วนำธรรมเหล่านั้น มาติมาชมเหล่านั้นจึงควรพินิจพิจารณา แก้ไขควรยอมรับความจริง เพราะธรรมเป็นสวากขาโตที่พระพุทธเจ้ากล่าวดีแล้ว กล่าวชอบแล้ว เป็นธรรมที่บริสุทธิ์ เป็นนิยานิกธรรม สามารถทำให้ผู้ เชื่อฟังประพฤติปฏิบัติตาม ให้พ้นจากทุกข์พ้นจากเวรจากภัยให้ได้มาซึ่งความสงบสุข มีความสะอาดหมดจดบริสุทธิ์ เย็น ชื่น ใจ ให้รับความสุขความสบาย ตามกำลังความสามารถที่เราปฏิบัติได้ นี่อานิสงส์ของการประพฤติธรรม ของการปฏิบัติธรรม ไม่จำเป็นจะต้องละขันธ์ไปแล้วจึงได้เห็น ถ้าเราพยายามปฏิบัติรักษาจิตใจของเรา ให้เป็นสมาธิมีความ เป็นหนึ่งแน่วแน่ได้รับความสงบ ย่อมปรากฏชัดในตัวของเราเอง ถึงใครไม่บอกก็ต้องรู้เพราะเป็นจิตใจนี่เป็นธรรมชาติที่รู้อารมณ์ และเป็นธรรมชาติที่เสวยอารมณ์ เสวยอารมณ์คือความสงบนั่น ได้สัมผัสสัมพันธ์กับ รสของความ สงบ คือมีความสุข ทำให้จิตใจผ่องแผ้ว ปรากฏขึ้นในจิตใจ ทำให้กายอ่อน จิตก็อ่อนกายก็คล่องแคล่วจิตก็คล่องแคล่ว กายก็ควรแก่การงานจิตก็ควรแก่การงาน ถ้าจิตเข้า ปฏิบัติถึงธรรมแล้ว กายก็สงบจิตก็สงบ คำว่ากายควรแก่การงานคือควรแก่การปฏิบัติ ควรแก่งาน เพื่อ ให้ได้ถึงธรรมที่เรายังไม่ถึง เพื่อให้ได้บรรลุธรรมที่เรายังไม่ได้บรรลุ เพื่อให้ได้รู้ธรรมที่เรายังไม่รู้ ควรแก่การกระทำเพื่อให้รู้ให้ได้ให้ถึง ธรรมที่สูงละเอียดลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายควรพยายามปฏิบัติให้ถูก คำว่าถูกนั่น คือให้มีสติเข้ามาระลึกเข้ามาหา ตัวของเรา อันเป็นรูปธรรมนามธรรม ที่มีพร้อมอยู่แล้ว ส่วนไหนเป็นทุกขังเราก็กำหนดรู้ ส่วนไหนเป็นอนิจจังไม่เที่ยงเราก็กำหนดรู้ ดูได้อยู่ในตัวของเราทางนั้น ส่วนไหนเป็นอนัตตาเราก็สามารถกำหนดรู้ ได้มีอยู่ ในรูปในขันธ์ของเราทางนั้น ถ้าหากว่าจิตใจของเราเข้าไปสงบผ่องแผ้ว ใสสะอาดดีแล้ว ก็สามารถรู้ความจริงในเรื่องนี้ เป็นสิ่งที่ประจักษ์ในจิตใจของเรา เราก็สิ้นสงสัย ในกายและในใจ สิ่งใดที่เป็นเหตุปัจจัยอาศัยเกิดขึ้นก่อภพก่อชาติ เราก็รู้ เพราะฉะนั้นเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วพยายามตั้งใจ กำหนด สอดส่องตรึกตรองรักษาจิตใจของเรา ถ้าเราต้องการความสงบเราก็รวมให้แน่วแน่ ให้สงบลงไปพักผ่อน จิตใจพอได้ความสุขมีกำลังดีแล้ว เราต้องการรู้ที่ มีความสงสัยในจิตในใจส่วนไหนเราก็ยิบยกส่วนนั้นมากำหนด สอดส่อง พินิจพิจารณาเพ่งเล็งแล้วเพ่งเล็งอีก สิ่งเหล่านั้นก็จะปรากฏขึ้นมา ให้เราได้ทราบได้ชัดเกิดความเข้าใจ ในใจได้รู้ธรรมเห็นธรรมขึ้นมา เพราะฉะนั้น พยายามตั้งใจปฏิบัติตาม ดัง แสดงมา สมควรแก่เวลา ยุติเพียงเท่านี้ เบื้องหน้าแต่นี้ไปให้ตั้งใจภาวนา ต่อไปอีก เมื่อกี้ฟังเทศน์ เมื่อฟังเทศน์แล้วทีนี้ฟังธรรม การฟังธรรมก็คือฟังดูใจของเรา มันเสนออะไรขึ้นมา สิ่งเหล่านั้นควรละเราก็ละไปเรื่อยๆ สิ่งไหนที่ควรตั้งมั่นก็ตั้งมั่นอยู่เรื่อย จนกว่าจิตจะละเอียดสงบไปตามลำดับ